ไปดูข่าวต่อไปนะคะ เป็นข่าวของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเราค่ะ พาชิมชาบ้านรักไทยกับช่วงรายการคัมภีร์วิถีรวยส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดแม่ฮ่องสอนในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายนของทุกปีค่ะ เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2557 ที่ผ่านมานายสุรพล พนัสอำพล ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้นำทีมงานของรายการคัมภีร์วิถีรวย เดินทางไปยังหมู่บ้านรักไทย ตำบลหมอกจำแป่ อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งมีนายกำภูภูริภูวดล และนางสาวรัชนีสุทธิธรรม ผู้ดำเนินรายการคัมภีร์วิถีรวย เพื่อแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว และการประกอบอาชีพของชุมชนและชาวบ้านที่หมู่บ้านรักไทยโดยผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้แนะนำการปรุงชาเพื่อให้บริการกับนักท่องเที่ยวได้ชิม พร้อมกับพาเที่ยวชมสินค้าและของที่ระลึกของฝากที่เกี่ยวกับชาและอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งเป็นที่สนใจของผู้มาเที่ยวชมและชิมชาเป็นอย่างมาก ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้กล่าวว่าหมู่บ้านรักไทยเป็นหมู่บ้านของชาวจีนยูนานที่มาอยู่อาศัยเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งส่วนใหญ่ได้รับสัญชาติไทยโดยอาศัยอยู่ในหมู่บ้านรักไทยนี้กว่า 600 คน หมู่บ้านรักไทยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของแม่ฮ่องสอนที่นักท่องเที่ยวจะต้องมาเที่ยวประจำทำให้ชาวบ้านมีรายได้จากการจำหน่ายสินค้าของที่ระลึกและอีกอย่างหนึ่งเมื่อมาเที่ยวแล้วทุกคนก็จะได้ชิมอาหารจีนยูนานที่มีความอร่อยไม่แพ้ภัตตาคารใหญ่เลยค่ะชาวบ้านส่วนใหญ่ที่นี่ก็มีอาชีพปลูกชาและจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวซึ่งในแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมวิถีชีวิตของชุมชนบ้านรักไทยเป็นจำนวนมากทำให้เกิดการท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้กับหมู่บ้านเป็นอย่างมากในแต่ละปีนะคะ
ดีที่สุดนะ ก้านอ่อน ก้านอ่อนต้องฝังไป ครับอันนี้ชา ก้านแล้วเด็ดมา ชา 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 เมื่อกี้เห็นเราทำนะยังร้อน แก้วชาที่จับแล้วไม่ร้อนอ่ะเดี๋ยวจะกินสามารถบริการท่องเที่ยวแล้วก็ทำอาหารขายด้วย
ครับ โอ้โห
นะครับ
หลากหลายมากๆ
รสชาติ
อร่อยมาก
อร่อยนะ
ควรซื้อเป็นของฝากอย่างยิ่งครับ ซื้อหรือยังฮะคุณลุงครับ ซื้อไปฝาก
พวกเรานักท่องเที่ยวซื้อได้เลยนะฮะ
อันนี้ซื้อไปฝากกิ๊กหรือว่าใครฮะ
หลาน
หลานๆนะฮะอ๋อ
โอ้หลาน
นึกว่าซื้อไปฝากกิ๊กครับ
หลาน พระนางเจ้าได้ ส่งให้ทดลองและขยายผลไปสู่พี่น้องประชาชนตอนนี้ก็ประชาชนก็ปลูกกันมากมายแล้ว
ครับ ครับ
นะครับก็ตรงนี้ก็เป็นรายได้ อันดับ3ก็เรื่องของการค้าชายแดน
ครับ
พอเราติด ชายแดนพม่า
อ๋อครับ
ซึ่งเรากำลังจะเปิด AEC เข้าสู่ทิศตะวันตกนั่นคือพม่าเนี่ย
อ่า
อันนี้เราจะเพิ่มมูลค่าการค้าชายแดนได้มากเลย
ครับผม
ตรงนี้
ค่ะก็เป็นภาพบรรยากาศของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเรานะคะ พา ผู้ดำเนินรายการช่อง 9 ค่ะ รายการคัมภีร์วิถีรวยนะคะ เดินทางไปถ่ายทำรายการผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนพาเที่ยว ชิมชาที่บ้านรักไทย ก็จะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเราอีกแนวทางหนึ่งนะคะ